ทีนี้ถ้าเราดูพัฒนาการนะคะของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันแปลว่าด้อยลงถูกไหม
ถูกครับ ในทางวิชาการเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นปัญหาการติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางนะครับ โดยนิยามมันคือเป็นประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็วสามารถพัฒนาจากประเทศที่รายได้น้อย
อืม
ขึ้นมาเป็นรายได้ปานกลางอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยกลับใช้เวลานานในการที่จะกระโดดไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
อย่างของประเทศไทยเรานะครับ เราเติบโตอย่างรวดเร็วจริงๆ ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปได้นะครับประมาณสักช่วงปีทศวรรษ 1990 จะเห็นว่าเราเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าเป็นเสือตัวที่ 5 แห่งเอเชีย จากที่ตอนแรกญี่ปุ่นเติบโตแล้วก็ตามด้วยพวก
ค่ะ
สิงคโปร์นะครับเกาหลีใต้อะไรต่างๆนะสี่เศรษฐกิจนั้นนะฮะประเทศไทยเราก็ถูกดึงว่าจะตอนนั้นเหนือกว่ามาเลเซียด้วยซ้
เกาหลีใต้ไต้หวัน ครับ
อ
อืมื
ม
ำแต่นะครับ สิ่งที่พบก็คือว่าการเติบโตช่วงนั้นนะฮะถ้าไปย้อนกลับไปดูเนี่ยเราโตเฉลี่ย 7-8% ต่อปี
ค่ะ
โอ้ถ้าพูดมาตอนนี้นี่ถึงกับอ้าปากค้างเลยเรา 2% ยังไม่ถึงนะฮะ
อืม
จากนั้นหลังจากที่เราเจอวิกฤตนะครับ 1997 วิกฤตต้มยำกุ้ง เศรษฐกิจจาก 7-8% เราก็ตกมาเหลือแค่ 4-5% และหลังจากนั้นเราก็เจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
อืม
ก็มาสู่ช่วงยุคหลังที่ผมบอกว่าจาก 4.5 ลงมาเหลือ 3.6 และล่าสุด 2.7 เพราะฉะนั้นใช่ครับ เราเผชิญกับปัญหาการถดถอยในศักยภาพการเติบโตมาโดยตลอดครับ
ครับ
ค่ะ